ค่ะแต๋วอินดีมนะคะแม่บ้านออนไลน์อินดีมโปรเจกต์เนาะ หลายๆคนก็ทักสนใจที่จะเข้ามาทำอินดีมเนาะแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาทุกคนมีปัญหาการเงินค่ะ แต่แต๋วมองว่ามันเป็นปัญหาแค่ชั่วคราว ปัญหาระยะยาวจริงๆ คือเราไม่รู้วิธีหาเงิน และถ้าเข้ามาศึกษาอย่างจริงจังเราจะ มองเห็นว่าอินดีมสามารถตอบโจทย์ปัญหาการเงินเราได้เนาะ และถ้าเราทำไปสัก สามถึงห้า ปีเรามีโอกาสที่จะ สร้างงานสร้างอาชีพที่มั่นคงให้กับครอบครัวเราได้ และที่สำคัญเราก็สามารถหยุดทำได้ แต่เงินไหลเข้าบัญชีไม่หยุด และก็ยังสามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานเราได้อีกด้วย ที่สำคัญเรามีทีมมีระบบมีผู้นำคอยช่วยสอนแบบจับมือทำไม่เก่งไม่เป็นก็สามารถที่จะทำอินดีมได้ ถ้าเงินเริ่มต้นแค่หลักไม่กี่พันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวได้เนาะ แต่ก็เชื่อว่าทุกคนสามารถหามันมาได้ค่ะ เข้ามาเริ่มให้ได้นะคะ แล้วเรามาจับมือไป